สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองทุกๆคน เอ๊ะมีใครเห็นครูวิมบ้างไหมคะ วันนี้ครูวิมมาแต่เสียงหรือว่ามาทั้งตัวเอ่ย ครูวิมอยู่ไหนไหนใครหาครูวิมเจอบ้าง ใครหาครูวิมเจอบ้างคะ ไหนลองหาดูซิครูวิมอยู่ไหนเฮ้ยอยากเจอนักเรียนจังเลยคิดถึงคิดถึงใครหาครูวิมเจอบ้าง เอ๊ะครูวิมอยู่ไหน ใครเริ่มมองเห็นครูวิมแล้ว ใครเริ่มมองเห็นครูวิมแล้ว ใครเห็นครูวิมแล้วบ้าง สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆและผู้ปกครองทุกๆคนนะคะ มาเจอกับครูวิมอีกแล้วนะคะ วันนี้ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันนะคะ เด็กๆ หน่วยการเรียนรู้ของวันนี้ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องการดำเนินชีวิตในอดีตและปัจจุบัน สัปดาห์ที่แล้วเรามาเรียนรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วใช่ไหมคะว่าการเปลี่ยนแปลงในอดีตและปัจจุบันมีอะไรบ้าง วันนี้เรามาเรียนรู้แบบเจาะลึกลงไปอีกว่าการดำเนินชีวิตในอดีตและปัจจุบันเปลี่ยนแปลงทางด้านใดบ้างนะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้กับครูวิมหรือยังคะ ครูวิมคนเดิมเพิ่มเติมคือน้ำหนักจำได้ใช่ไหมคะอ่าวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องต่อไปกันนะคะ มาดูเลยค่ะว่าการดำเนินชีวิตในอดีตและปัจจุบันเราเปลี่ยนแปลงด้านใดบ้างนะคะ เด็กๆอ่าเห็นแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ เอ๊ะเปลี่ยนแปลงด้านอะไรบ้างเนาะ อ่าใครเห็นแล้วเก่งมากเลยหนึ่งความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีใช่ไหมคะ ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ใครพอจะคิดออกแล้ว ติ๊กตอกติ๊กตอกว่าอะไรนะหมายถึงความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันนะคะ ข้อที่สองก็คือการรับวัฒนธรรมมาจากภายนอก เอสองข้อนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะคะ ใครคิดออกแล้ว เรามาดูกันนะคะ อ่าความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เรามาดูว่าคำว่าเทคโนโลยีเนี่ยหมายถึงอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ปัจจุบันความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้มีการประดิษฐ์สิ่งต่างๆ มากยิ่งขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิต เช่น การประดิษฐ์เครื่องใช้ไฟฟ้า สมัยก่อนที่คุณครูเคยบอกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าสมัยก่อนถ้าเราจะหุงข้าวเราต้องก่อไฟใช่ไหมคะ ก่อกองไฟด้วยไม้ฟืน ก่อกองไฟด้วยถ่าน แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วค่ะ เรามีเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีการพัฒนาการ มีการพัฒนาด้านพาหนะ ให้มีความสะดวกสบายรวดเร็วมากยิ่งขึ้น การนำเครื่องจักรมาใช้แทนแรงงานของสัตว์อ่านะคะ มาดูว่ามีอะไรอีก ในอดีตมีการใช้เกวียนใช่ไหมคะ เกวียน เอ๊ะใครเคยเห็นเกวียนบ้าง เพราะฉะนั้นครูเชื่อว่าหลายๆคนยังไม่เคยเห็นเกวียนใช่ไหมคะ ดูในรูปเลยค่ะ มีควายใช่ไหมคะ มีควาย มีเกวียน เราต้องใช้ควายในการลากเกวียน แล้วคนในสมัยก่อนก็ใช้แรงงานวัวแรงงานควายในการลากในการเดินทางนะคะ แต่ปัจจุบันนี้เห็นไหมคะ ปัจจุบันนี้มีอะไรคะ มีรถยนต์ เราไม่ต้องพึ่งแรงงานของวัวและควายแล้วค่ะ เราใช้รถยนต์ในการที่จะเดินทางไปไหนไปไหนต่อไหนให้มันสะดวกรวดเร็ว แล้วก็มีการใช้น้ำมันใช่ไหมคะ เติมน้ำมันไปกับรถยนต์เลยไป บุ้นบุ้นบุ้นเลย สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ และก็ในอดีตตอนที่ยังไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้า นักเรียนเห็นอะไรไหมคะ อ่าเขาเรียกว่าตะเกียงค่ะ ตะเกียงเมื่อก่อนสมัยครูเด็กๆยังมีใช้อยู่เลยนะคะ ตะเกียงเนี่ยให้แสงสว่างในตอนกลางคืน เพราะเราไม่มีไฟฟ้าใช้ เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนคนก็ใช้ตะเกียงหรือเทียนไขในการให้แสงสว่างในเวลากลางคืน แต่ปัจจุบันมีอะไรคะ มีไฟฟ้า มีหลอดไฟ มีไฟฉาย อ่าถ้าเกิดว่าใครเห็นพี่ๆเข้าค่ายลูกเสือใช่ไหมคะ ก็จะเห็นพี่เขาพกไฟฉายแทนการจุดคบเพลิงหรือการใช้ตะเกียงในสมัยก่อน ซึ่งเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปการรับวัฒนธรรมมาจากภายนอก การรับวัฒนธรรมมาจากภายนอกคืออะไร มีใครสงสัยบ้างเอ่ยว่าวัฒนธรรมจากภายนอกคืออะไรเรามาดูกันเลยค่ะ วัฒนธรรมจากภายนอกมีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถ้าเราเห็นข้างหลังของคุณครูเห็นไหมคะ มีตั้งแต่การแต่งกาย มีการรับประทานอาหาร ในอดีตถ้าเกิดเห็นในภาพใช่ไหมคะ เป็นการแต่งกายในสมัยก่อน นักเรียนเคยดูหนังที่เป็นเรื่องราวในสมัยก่อนไหมคะ เรื่องอเจ้าเรื่องอะไร ก็มีการห่มสบายใช่ไหมคะ มีการห่มสบายนุ่งโจงกระเบน แต่ปัจจุบันนี้การแต่งกายก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้น นุ่งกระโปรง นุ่งกางเกง ใส่ชุดสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ เห็นความแตกต่างของการแต่งกายในอดีตและปัจจุบัน ต่อไปการรับประทานอาหาร เมื่อก่อนสมัยครูวิมเด็กๆไม่มีแล้วค่ะ พิซซ่า ไก่ เค เอฟ ซี หาไม่ได้ไม่เจอไม่มีนะคะ จะมีก็แค่ข้าว แล้วก็อาหารหลักก็เช่นหัวมันต้มอะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้มีอะไรคะ มีเฟรนช์ฟราย มีพิซซ่าเข้ามา เนื่องจากเรารับวัฒนธรรมมาจากภายนอกเรามีการพัฒนาขึ้นมานะคะ เราก็รู้จักอาหารใหม่ๆมากยิ่งขึ้น ก็เป็นด้านอาหารการกินนะคะ ต่อไปการประกอบอาชีพสมัยก่อน ฟังคุณครูนะคะ สมัยก่อนการประกอบอาชีพ เราไม่มีอาชีพที่หลากหลาย เพราะฉะนั้นสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราอาชีพหลักก็คือเกษตรกรนะคะ เช่นการทำสวนทำนา การปลูกพืชปลูกผักเป็นอาชีพหลัก แต่ตอนนี้เนื่องจากบ้านเมืองมีความเจริญมากยิ่งขึ้น คนมีความรู้มีการศึกษามากยิ่งขึ้น อย่างลูกศิษย์ของคุณครูก็เหมือนกันนะคะ ใครจะไปรู้ว่าอนาคต เมื่อเราเรียนเติบโตขึ้นมา ก็มีอาชีพให้เราเลือกแบบหลากหลายใช่ไหมคะ เป็นทหาร เป็นตำรวจ เป็นคุณหมอ เป็นพยาบาล มีนักกฎหมาย มีมากยิ่งขึ้น การแต่งกายคุณครูก็พูดไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการรับวัฒนธรรมมาจากภายนอกก็มีตั้งแต่การรับประทานอาหาร การประกอบอาชีพ และก็การแต่งกาย มาดูเลยค่ะ เรื่องต่อไปมีอะไรบ้าง เอาล่ะค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ การเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ทุกอย่างนักเรียนจำไว้เลยนะคะ มันจะต้องมีข้อดีและข้อเสียใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลง มันก็มีข้อดีและก็ข้อเสียเหมือนกัน เรามาดูว่าข้อดีของการเปลี่ยนแปลงนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ข้อดีทางด้านเทคโนโลยี เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีนะคะ ทำให้การดำเนินชีวิตของเราเป็นไงคะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ไฟฟ้า มีรถยนต์ใช้ มีเครื่องอำนวยความสะดวกสบาย ความรวดเร็วในการติดต่อสื่อสาร ตอนนี้ใครจะติดต่อกับใครเป็นไงคะ กดโทรศัพท์ สี่สามสามศูนย์สี่ห้าเจ็ด เป็นเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมคะ ศูนย์แปดสองสี่สามสามศูนย์สี่ห้าเจ็ด กริ๊ง ฮัลโหล อ่า ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหน อยู่ตรงไหน อยู่ใกล้ไกลแค่ไหน เราก็ติดต่อสื่อสารได้แบบสะดวกสบาย สมัยก่อนครูวิมเด็กๆ จะติดต่อกับที่บ้านนะคะ ต้องเป็นไงคะ เขียนจดหมายค่ะ กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพเนื่องด้วยลูกมีความจำเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ ต้องใช้จดหมาย แต่ตอนนี้ไม่ต้องเขียนจดหมายแล้วค่ะ เราพูดคุยสื่อสารกันผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะ ต่อไปความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์เป็นไงคะ ตอนนี้ไม่ว่าเราจะเจ็บป่วยไม่สบายด้วยโรคอะไร มีคุณหมอที่เก่งๆ แล้วก็มีเครื่องมือหมอที่ทันสมัยทำให้เราเนี่ยปลอดโรคปลอดภัยจากโรคต่างๆ รักษาได้หาย หายหมดทุกโรคนะคะ ช่วยลดการเจ็บป่วยของการเกิดโรคต่างๆ ใช่ไหมคะ เป็นข้อดีนะคะ ข้อต่อไปนะคะ จากข้อดีของเทคโนโลยีทำให้มีการประกอบอาชีพที่หลากหลายอย่างที่คุณครูได้บอกไปแล้วใช่ไหมคะ ทำให้ประชากรเนี่ยมีรายได้มากยิ่งขึ้น เนื่องจากเมื่อก่อนเราปลูกข้าวทำนาปลูกผักอะไรได้อย่างเดียว แต่ตอนนี้เรามีอาชีพที่หลากหลายใช่ไหมคะ เมื่อมีอาชีพที่หลากหลาย เราก็มีรายรับ มีรายรับที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น คือข้อดีนะคะ เรามาดูต่อไปเลยค่ะ ต่อไปถ้ามีข้อดีแล้ว เอ๊ะ ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมีข้อเสียอะไรบ้างเอ่ย เรามาดูกันนะคะ เทคโนโลยีที่ทันสมัยเนี่ยอาจทำให้ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว หรือคนในสังคมเนี่ยเกิดความห่างเหิน เกิดความไม่เข้าใจกัน นักเรียนว่าจริงไหมคะ ถ้านักเรียนสังเกตดูเวลาเราไป นั่งรับประทานอาหารที่ร้านหรือเราอยู่ที่บ้าน เอาตัวของเราเองนะคะ เราจะอยู่กับอะไรคะเป็นส่วนใหญ่ อยู่กับโทรศัพท์ อยู่กับเครื่องมือสื่อสาร โดยเราไม่ได้ผูกสัมพันธ์กันโดยการพูดคุยพูดคุยกันนะคะ อย่างตัวอย่างสมัยก่อนครูเด็กๆอ่าเวลานัดรวมญาติกันเราเด็กๆก็จะมารวมกันนะคะ รวมกันเสร็จเราก็จะเล่นหมากเก็บเล่นกระโดดเชือกเล่นกระโดดยาง ทุกคนก็จะมีความสัมพันธ์มีความผูกพันกัน แต่เนื่องจากปัจจุบันนี้เราให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีมากเกินไปทำให้เกิดความห่างเหิน เกิดความไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญข้อเสียในข้อนี้นะคะ เราก็ควรจะลดการปฏิบัตินะคะ ต่อไปค่ะ เทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้การดำเนินชีวิตเนี่ยมีการเร่งรีบ เกิดความเครียดและความสุขนะคะ เมื่อก่อนเราไปไหนครูยกตัวอย่างว่าเรามีเกวียนใช่ไหมคะ เราก็อ่าไปแบบเนิบนาบได้ไม่มีใครเร่งรีบที่จะไปไหน ไม่มีใครมากำหนดเวลา การไปทำงานก็เหมือนกันทำสวนทำไร่ทำนาเราก็ไปแบบสบายๆใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เมื่อเรามีเทคโนโลยีเข้ามา เรามีอาชีพที่หลากหลาย เราการทำงานของเราก็ต้องไปประกอบอาชีพที่หลากหลาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเร่งรีบในการดำเนินชีวิตนะคะทำให้เราเนี่ยมีภาวะความเครียดสะสมนะคะ อาจจะบางครั้งทำให้เราขาดความสุขไป ต่อไปเทคโนโลยีที่ทันสมัยไม่ได้ทำให้สภาพแวดล้อมของเราเนี่ยดีขึ้นในบางครั้งนะคะทำให้สภาพแวดล้อมของเราเนี่ยโทรมลง แล้วก็เกิดเป็นไงคะ เกิดมลพิษอ่าเนื่องจากการปลูกบ้าน การทำลายต้นไม้ หรือว่าการสร้างสิ่งอุปโภคบริโภคให้มากขึ้นทำให้เป็นมลพิษทางดินทางน้ำ เพราะฉะนั้นนักเรียนในสมัยก่อนน้ำท่วมไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่ามันจะมีลำธารมีอะไรเป็นที่เป็นคูระบายน้ำ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ เนื่องจากเรามีรถยนต์ มีตึก มีอะไรเพิ่มมากขึ้นทำให้มลภาวะที่เป็นพิษเนี่ยเพิ่มมากขึ้น มีน้ำท่วมนะคะ แล้วก็มีควันพิษเข้ามาในชีวิตประจำวันของพวกเรา นี่คือข้อเสียนะคะเด็กๆ ทีนี้เมื่อเราเรียนรู้ข้อดีและข้อเสียของการดำเนินชีวิต การเปลี่ยนแปลงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีทั้งข้อดีและข้อเสีย เพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวนักเรียนแล้วนะคะว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขนะคะสำหรับวันนี้วิชาประวัติศาสตร์โดยคุณครูวิมพิภานะคะ ผ่านทางช่องสี่เหลี่ยมนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะฝากใบงานไว้นะคะ ให้นักเรียนได้ทดสอบความเข้าใจนะคะว่าที่เรียนรู้มาทั้งหมดเรื่องการดำเนินชีวิตในอดีตและในปัจจุบันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง มีข้อดีและข้อเสียอะไรบ้างนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพของตัวเองให้ปลอดโรคปลอดภัยห่างไกลโควิด ขอบคุณผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ ที่ให้การดูแลควบคุมบุตรหลานของท่าน ในการเรียนรู้อย่างมีความสุขและมีประสิทธิภาพผ่านทางการเรียนออนไลน์ไปก่อนนะคะ แล้วสถานการณ์ดีขึ้น เราค่อยมาเจอกันที่โรงเรียนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย